รัก
อืม
มีย้อนระลึกได้ไหมว่า กรรมกับอ้อกับกับผู้หญิงคนนี้เนี่ยทำไมถึงมาเป็น
อดีตชาติเราทำอะไรมาเออลองเล่าให้ฟังสิ เออ ทำไมต้อง
สามเส้าอย่างนี้
ใช่ ทำไมต้องมาเจออย่างงี้ แล้วก็เขามีครอบครัวแล้วด้วย
ค่ะ
อืม มันผิดศีลอยู่แล้ว จริง ๆ แล้วผิดศีลอยู่แล้ว
แล้วเข้าไปบอกสามีเขายังไง เพราะสามีเขาก็รู้
เออ เออ
เออ เนี่ย เนี่ย เนี่ยสงสัยเหมือนกันอารมณ์ตอนนั้น
และและและสามีคุณมุกดาอะ เขามาเล่าให้ฟัง คุณมุกดา ตอนที่ว่าได้เสียกัน อย่างเงี้ย
แต่ตอนที่เข้าโรงแรมอะไรอะเขาเล่าแต่ตอนที่เขาได้เสียมาแล้วเขาไม่ได้เล่าแต่ผู้หญิงเป็นคนเล่าเพื่อนเป็นคนเล่า
เออ อ๋อ ผู้หญิงคนเล่าอ๋อ
เพื่อนเป็นคนเล่า
อืม ๆ
เออเสร็จแล้วยังไม่
กรรมยังไง
ยัง
อืม
ยังไม่ต้องพูดเรื่องกรรมยัง
ยังมีอีก
อื
ยังมีอีก
เสร็จแล้วตอนนี้คือเขาได้เสียกันแล้วเขาก็เจอเจอกันบ่อยแล้วใช่ไหมเขาก็จะรวมเป็นหุ้นส่วนเดียวกัน
ม ๆ ๆ ค่ะ เออ
ยิ่งใหญ่มาก
จะรวมกิจการ
เออๆ
อ่าเขาก็
ๆ
รวยกับรวยทั้งคู่
ต้องการกำจัดฉัน
เออ
อืม
อ้าว
ๆ ๆ
คราวนี้คิดแผนกำจัด
เออ ๆ แล้วยังไง
เออ
ๆ
คือว่าคือว่าฉันจะเป็นคนที่ไม่เคยพูดว่าเขาไงเพราะว่ารู้ว่าว่าไปก็ทะเลาะกันเปล่าๆไม่ว่าซะเลยดีฝ่า
เออ อาค่ะ ค่ะๆอืม
เพราะย้อนดูตัวเองสมัยแม่ห้ามอย่างอะไรเรายังไม่เชื่อแม่
ๆ อืม
แล้วเขาเป็นแค่สามีแล้วเราเป็นแค่ภรรยาจะไปห้ามอะไรเขาได้แม่เรายังห้ามเราไม่ได้เลย
อืม อืม อ๋อ อ๋อๆอ๋อ
ใช่ไหมเออก็เลยคือก็เลยไม่เคยว่าไม่เคยห้ามเลย
อืม อืม
แต่มีอยู่วันหนึ่งคือว่าคนเริ่มรู้
อ๋อ
คนเริ่มรู้
อ๋อ
อืมแล้วก็มีคนมาถามเยอะ
อ๋อ ค่ะแสดงว่าคือผู้หญิงต้อง
เออว่า
ไม่
เขา
มาบ่อยถูกไหม?
ไม่ ๆเขาทำอะไรชัดเจนมาก
ไม่ใช่ผู้หญิงเขาเปิดเผย
เปิดเผยเลยใช่ไหม?
ค่ะใช่ เขาทำ
ใช่ผู้หญิงเขาเปิด
อ๋อ
ชัดเจนมาก
เผย
อ๋อ
เราก็มีคนมาถามเยอะแต่เราก็ตอบว่าเรื่องนี้ฉันตอบไม่ได้เพราะฉันไม่เห็นเอามีไหม
อืม ก็จริง ก็พูดถูกอะไม่เห็นจริง
ก็เราไม่เห็นน่ะ
ๆ อะ
อ่าแต่แทน
พูดถูก เพราะศีลไม่ขาด <chuckles>
แทนที่เราจะใส่ไฟแต่เราบอกว่าเราไม่เห็น
เออ เออดีแล้วล่ะเออๆ
เราไม่รู้ เออ
ๆ ๆ
แต่นี้เขาก็กำอยากจะกำจัดเรามีวันหนึ่งฉันก็บอกว่าเนี่ยขอร้องเถอะผู้หญิงตัวเปล่าๆเยอะแยะ
อืม อา เออ
ไปเอาหาใหม่เถอะคนเนี้ยเขามีเจ้าของ
เออ
ใช่
เออๆ
เขาโมโหมากเลยเขา
เออๆ
โอ้ตอนนี้เลิกจากคนไม่รัก
ลากขึ้นบ้าน
ตอน
อืม
เออหลงแล้ว
นี้หลงแล้วนะ
หลงแล้วแล้วเขา
ค่ะ
เออ
ว่าไง แล้วเขาว่าไง
เขาก็
เขาก็ว่า
เขาก็โมโหบอกว่า
เออ ๆ
ทำไมต้องหึงหวงเขาด้วยอะไรอย่างนี้เขาก็เอาฉันขึ้นบ้านน่ะแล้วก็
เออๆ ๆ ๆ เออ
แล้วก็ปิดห้องเอาปืนจ่อยิง
เออ
ให้ฉันนอนบนที่นอนแล้วก็จ่อยิง
เออ
จ่อยิงเขาบอกว่ามึง
เขาขู่ว่า
อืม
หึงมึงจะหึงหวงไหมถ้ามึงหึงหวงมันกูถ้ามึงหึงหวงมันอีกนะกูจะยิงมึงให้ตายตรงนี้อ่ะ
เออๆ
โอ้โฮ
ใช้เขาจ่อเขาจ่อเป็นชั่วโมงแล้วเขาก็ด่าไปสารพัดที่เขาจะด่าละ
เออ ๆ ๆ
แล้วก็นอนพุทโธธัมโมสังโฆเป็นที่
อืม
เออ
พึ่งของลูก
ๆ ๆ ๆ
เออ
ถ้าวิบากกรรมนี้นะเป็นวิบากกรรมในอดีตชาติที่ลูกทำมาลูกขอยอมตายแล้วอโหสิกรรม
อืม อืม
ค่ะ
ท่องอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
อืมๆ
โอ้เขาทำอย่างงั้นอีก
อืมแล้ว แล้วเขาด่าได้ชั่วโมงไหม?
เขาก็ด่าได้ชั่วโมงหนึ่ง
โอ้โฮ
เขา เขามีความอดทนในการที่จะต่อ ว่า มาก
แต่คุณมุกดาก็เย็นนะถือว่าเย็นมากนะ
เออ
คือ คือไม่โต้ตอบ
ไม่ใช่
และตัวเองเนี่ยถูกอะ ทางนู้นผิดน่ะแต่ว่าคุณนิ่งเนี่ยถือว่าเก่งใช้ได้
พี่ ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ถ้าตอนนั้นเราไปยื้อยุดก็คงตายเหมือนกันนะ
ก็ใช่
เพราะอารมณ์เขาตอนนั้นเขาแรง
ปืนมันคงลั่นน่ะ
เขาแรง
เออ ๆ
อ่าใช่ไหม
มาก
และและและได้ทราบว่าที่ตอนที่เขา เขา เขาว่าเราแรง ๆ เนี่ย แล้วเรานิ่งเนี่ย แล้วเขามี อ อารมณ์ไง
ยังยังไม่ถึง
อ๋อ ยังไม่ถึงใช่ไหมอ๋อ
ยังไม่ถึงใช่ ใช่แต่นี้เขา พอชั่วโมงหนึ่งแล้วเราก็ภาวนาของเราอยู่อย่างนั้นน่ะคำอย่างนั้นน่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
ชั่วโมงนึงปุ๊บไปเขาก็ไปเขาบอกกูไม่ยิงมึงดีกว่า
เออ
เรา
โอ้
เพราะอะไร
ก็เลยรอดตายเพราะ
เพราะเพราะว่า
เมตตา
คำภาวนา
ไม่
นี่
อ๋อ
ท่านว่า
ก็คือ
เพราะเรา
ว่าคำภาวนา
คือไม่นอกจากคำภาวนาและเมตตาที่ให้
อืม
และอโหสิกรรม
ใช่ ใช
อืม
ตรง่นี้เลยทำให้ทางนั้นเนี่ย
ย
มันหยุด
ยอม ยอม
หยุดที่จะ จะ
อ่า
ยอม
จะ จะ
ใช่ยอม
ใช้อารมณ์ตอนนั้น ถ้าถามว่าตรงนั้นเนี่ย
อืม
ชั่วโทสะของคนมัน
ชั่วแวบเดียว
มันสามารถที่
อืม
แวบเดียว
จะทำได้
ถ้าตอนนั้นเราไปเถียงหรือไปต่อสู้ตายไปแล้วต้องตายแน่ๆเลยอืมใช่
อืม
อืมเห็น
อืม
เดี๋ยวเพิ่งตายเลยเพราะอยู่ทำความดีไปก่อน
ไหมคะ จาก จาก ไม่แน่ แล้วก็ลูก ๆ อีก ลูก ๆ ทราบไหมคะ?
อ๋อลูกๆทราบแต่เขาใช้เงินปิด
อ๋อ ใช้ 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 ให้ ให้ลูกปิดปิดปากด้วยเงิน <chuckles> อ๋อ
ให้เงิน อืมใช่ เออ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ทาง
เขาก็เงียบหมด
ทาง ทางอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาก็
อืม
friendly เอ่อ
อืม
หมายความว่าเขาก็มนุษยสัมพันธ์ดีกับลูก ๆด้วย
โอ
อืม
้
คือ คือตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นอะไรที่
อืม
โอ้โฮ แนบเนียนที่สุด
อืมๆ
อืม
แล้วเป็นตรงนั้นกี่ปีคะ?
อ๋อก็เป็นประมาณเอ่อประมาณสักปีหนึ่ง
แล้ว แล้วช่วงไหนที่ ที่ ที่คุณมุกดาบอกว่า สามีที่ว่าเขา เขาโกรธมากที่คุณมุกดา
อ๋ออย่าอ๋อตอนนี้ตอน
เดี๋ยว
เออ
กิจการเจ๊งแล้ว
เออ ๆ ตอนกิจการเจ๊งแล้วเป็นยังไง?
กิจการเจ๊งแล้วเขาก็ไปสร้างกิจการใหม่กับภรรยาคนที่สาม
อืม
เออ
ค่ะ เดี๋ยวโอ้
อ่าไปสร้าง
มีอีก
สร้าง
แหม ด้วยเวลา เดี๋ยวสักนิดหนึ่งนะคะเดี๋ยวเรามาดูว่า
<laughs> กำลังกำลัง กำลังเข้าด้ายเข้าเข็มพอดี
ต่อต่อไปยังไง เดี๋ยวเราจะมาดูก่อนว่า ที่เขาบอกว่าจะรวมกิจการและกำจัดน้ำมุก เดี๋ยวเดี๋ยวเรากลับมาแล้วมาดูว่าภายหลังจากที่กิจการตรงนั้นมีความล้มละลายไปแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หรือเจ๊งไปแล้วเนี่ย น้ามุกทำยังไง เดี๋ยวมาพบกันในช่วงสุดท้ายของบอกกล่าวเล่ากรรมค่ะ
ค่ะ พบกันในช่วงสุดท้ายของรายการบอกกล่าวเล่ากรรมนะคะ เรื่องกำลังสนุกเลยนะคะ คุณชมพู่ <chuckles> ค่ะ
ฟังดูสนุกนะคะแต่สำหรับคนคนหนึ่งที่เจอวิกฤตตรงนี้เนี่ย
ใช่
พูดถือว่าเป็นอะไรที่แรง แล้วก็
อืม
บางคนเรื่องยังไม่ถึงขนาดนี้ แค่ได้ยินข่าวว่าเธอไปกับคนนั้น
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
มันทนไม่ไหวแล้ว
อันนี้นี่ได้เจอเลย ทั้ง ทั้งได้ยินกับหู
ค่ะ
ได้รู้กับใจ แล้วก็สัมผัสด้วยนะ ไม่ใช่ไม่ คือสัมผัสนี่คือนอนเตียงเดียวกันเนี่ย ถือว่าสัมผัสนะ
ค่ะ
เออ เป็นเรื่องอะไรที่แรงมาก
ขอ
ๆ
ค่ะ ขอย้อนสักนิดหนึ่งว่าที่บอกว่าจะรวมกิจการกันแล้ว ทำไมเขาถึงทำไม่สำเร็จจากสาเหตุอะไร
เออ
อ๋อคือว่าเขาก็มีสามีใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม
เขาก็มาบอกว่าพี่มุกนี่เราแลกเราแลกผัวแลกเมียกันเอาไหม
เออ
เขามาบอกอย่างนี้ใช่ไหม
จะขอสลับอีกใจดี
อ่า อ่า
โอ้
แล้วก็เลยบอกว่าเธอไปถามสามีเธอก่อนเถอะเพราะสามีเธอน่ะเด็กพี่พี่น่ะมันแก่เขาจะเอาพี่หรือเปล่า
เออ เออ อ๋อ
อืม
แหมยังอุตส่าห์ใจเย็นต่อไปอีก
<laughs>
ทางนั้นก็ตอบมาว่า
ใจเย็น ใจเย็น
ทางนั้นก็ตอบมาว่า
เขาเขาไม่เอาเขาว่าเขาไม่คนไม่เคยรักกันเขาจะไปอยู่กันได้ยังไง
คือคือฝ่าย ฝ่ายผู้ชายก็
อืม
อืม
เป็นคนดีเหลือเกินนะ
อืม
แค่เห็นภรรยาเขา
โอ้โหดีมาก อืม
ถามว่าเขารู้ไหม
อืม
ทางนั้นก็รู้นะ
อืม โอ้
แล้วเขาทำใจได้ไง
บางบางทีเขาเขาเขาเห็นกับลูกก็ได้นะตรง
ตรงนั้นเนี่ย ค่ะ
แต่ไม่
เนี้ยนะเราวิเคราะห์ดูนะ
ไม่ใช่แล้วแต่สรุปแล้วหลังจากนั้นไม่นานก็เจ๊งทั้งคู่แหละ
อืม
ก็สรุปว่า
อืม
เออผิดศีล
คือคืออะไรรู้ไหมจะเล่าให้ฟังเลยเรื่องเจ๊งเนี่ยนะ
อืม
ก็คือคุณผิดศีล
ใช่
ถ้าคุณผิดศีลเมื่อไหร่นะกรรมมันเข้าทันทีจะ
ถูกต้อง
ใช่
บอกให้ตรงนี้เป็นข้อสำคัญเลยนะ
ถูกต้องไม่มีศีล
อ้อ เพราะว่าทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายอ่ะ
อืม ใช่อืม
ด้วยกันทั้งคู่ทั้งกิจการคุณรุ่งมายังไงคุณก็
คือ
หลุดลอยไปเลย
อืมใช่
เริ่มแรกเนี่ยมันข้อกาเมที่ผิดแต่ต่อไปเนี่ยข้ออทินนาทานคือจะจะเอาของเขาแล้วมันถึงได้ทำให้คุณเนี่ยหมด
อืม ฮะ ได้หมด ใช่ใช่ มันมันหมดเลยทั้งหมดเลยนะ
ใช่
ทั้งข้อ
ใช่ทั้งคู่อืม
มุสาทั้งข้ออะไรมัน
อืม
หมดไปหมด
พันพัวไปหมดเลยเพราะมันถึงว่ามันถึงมันถึงตกต่ำไง
อืม
ค่ะ
ทำอะไรก็ไม่ขึ้นด้วย
ฝ่าย ฝ่ายผู้หญิงก็ทาน
อืม
ทานเหล้า ทานเหล้าเก่ง
อ่าก็ใช่ไงมันมันต้อง
เก่งมาก
ถ้าถ้าผิดศีลข้อสองข้อสามข้อมันผ่านไปหมด
หมดเลยทุกข้อ
โอ้มันผ่านไปหมดเลย
ค่ะอ้าวตอนนี้กลับมา
พอพอพอเอาถึงกิจการเจ๊งแล้วใช่ไหมเขาก็ไม่ได้อยู่กันแล้วอ่ะเพราะว่ามันเจ๊งทั้งคู่
เออเออ
ตอนนี้คนนี้เขา ย้อนไปตอนที่เขาก็ไปติดคนที่สามไง
อืม
คนที่สามพอกิจการเจ๊งใช่ไหมเขาก็เอาตัวรอดคนเดียวไปสร้างกิจการใหม่
อืม
ไปสร้างกิจมาจการใหม่ใช่ไหมแต่ ทางตัวน้าน้ำมุกเองเนี่ย
อืม
ก็คือว่าเลิก
อ๋อหมายถึงว่าอันนี้คือคือคนที่คนที่ว่าเป็นเพื่อนนี่คือคนแรกนี่เลิกแล้วถูกไหมฮะ
เลิกแล้ว
เออ
คือเขา
อืม
ก็คือคนที่สอง
ก็ไม่ไหวแล้วเขาก็ต้องไปยุ่งกับกิจการเขาแล้ว
เอ่อเข้ามายุ่งกิจการเขาแล้วก็มาได้คนที่สามที่ว่าเป็นเด็กอายุสิบหกเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็พออยู่ด้วยกันพักหนึ่งถูกไหมฮะ ได้อยู่ด้วยกันในครอบครัวเดียวกันไหมคะ
ไม่ไม่เขาไม่เขาไม่ยังไม่ได้อยู่คือว่าเขาไม่ได้เสียมาแล้วแต่เขาไป
ยัง
แต่ว่าแยกไปเลยใช่ไหมฮะอ๋อ
มาหาสู่ เขาไปมาหาสู่กันอยู่ปีหนึ่งไง
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เออตอนแรกเขาก็อืมจริงๆแล้วเขาก็ไม่คิดที่จะเอาเหมือนกันนะ
อืม
เออแต่คือว่าแม่แม่ผู้หญิงอยากได้เขามากไง
โอ
อยากได้เขาเป็นลูกเขยมากไง
้ โอ้นึกว่ามีเงินใช่ไหม
ก็ใช่
เออ
พอไปได้แล้วเขาก็ไปแบบว่าไปหลงเด็กอ่ะ
โอ
ค่ะ
พอ้หลงเด็กอะแต่ช่วงนั้นเขายังไม่ไปคือว่าเขายังไปมาหาสู่กับเด็กอยู่ประมาณปีหนึ่ง
โอ้ค่ะแต่ก็อยู่บ้านเราถูกไหมฮะ
เออ ก็อยู่บ้านเรา
อ๋ออ๋อค่ะ
พอกิจการเจ๊งแล้วเขาก็ถึงไป
อืม
ไปสร้างกิจการใหม่แต่ตัวของฉันเองก็คิดว่าเลิก
โอ้ค่ะ ไปนี่ก็คือผู้ชายไปอยู่กับผู้หญิงถูกไหมคะ
อ่าใช่ก็ทิ้งไง
อ๋อทิ้งเลย
ก็ทิ้งฉันทิ้งลูกทิ้งหมดแล้วแล้วไงเพราะมันเจ๊งหมดแล้ว
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ
ค่ะ
อืมเจ๊งหมดแล้ว
แล้วฝ่าย
และตัวเขาและตัวเขามีไหม
มีดิเขาไปสร้างกิจการใหม่เขามี
อ๋อถ้าแสดงว่าเขาที่ว่าเขา
คือ
อืม
บริหารเงิน
เขาเขาเอา เขาเอาตรงนั้นไปปันไปโดยที่ของเขา
เขาเอาเงินไปถูกไหม
ก็
เออ
แล้ว
คงก็ต้องเอาไปไม่เอาไปเขา
เออไปสร้าง
ตอนนี้
เออ
กิจการใหม่
พอครั้งที่สองที่บอกว่าน้ามุกมาสร้าง
เออ
แล้วก็
อืม
เอ่อ เป็นอะไรที่ประทับใจคือคนงานก็ไม่ทิ้ง แล้วร่วมต่อสู้กันจนสร้างกันขึ้นมาใหม่
เออใช่ อืมอืม
ครั้งนี้ อ่า ที่เล่าเมื่อครั้งที่แล้วว่า
ค่ะ
เขาก็หมด
อืม
พอหมดเสร็จแล้วต้องไปหาปลา
อืม
จับปลากินเองดูสิ
ดูสิเห็นไหมคะจากที่
จะปลามาย่างกินไม่มีข้าว
จากที่ว่ามี มีเงินเป็น
ใช่
ยี่สิบล้านเนาะ
อืมอืม
เป็นล้านนะมันมันหมดไปได้ยังไง
เห็นไหมมันมันหมดได้ยังไงอะเนาะ
ก็ไม่มีศีลน่ะ
เนี่ยนะหมดด้วยกรรม ก็ใช่สิหมดด้วยกรรมไง
อืมอืมกรรม
แล้วเสร็จแล้วก็
ศีลไม่มี
คราวนี้นะคะ
อืม
กลับมา
อืม
กลับมาครั้งนี้เนี่ยคืออ่าด้วยทางนี้ก็
มีขึ้น
ทางนู้น
กิจการดีขึ้นใช่ไหมคะค่ะเออ
เราเราฟื้นแล้วเราฟื้นแล้วเออฟื้นแล้ว
เราฟื้นแล้ว เออ